5 สุดยอดเครื่องรางของขลังจากทั่วมุมโลก เครื่องรางของขลัง เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน มีไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติ หรือพกไว้เพื่อความอุ่นใจตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น แต่รู้ไหมว่าต่างชาติทั่วมุมโลก เขาก็มีเครื่องรางของขลังของพวกเขาเหมือนกัน จะคล้ายกับเครื่องรางบ้านเราไหม หรือจะแตกต่างกันสุดขั้ว มีอะไรบ้างไปดูกันเลย 1. เกือกม้า เป็นความเชื่อของทางฝั่งอังกฤษและยุโรป มีความเชื่อว่าเกือกม้าจะนำมาซึ่งความเมตตามหานิยม โชคลาภและสามารถต่อสู้กับปีศาจได้ด้วย 2. พระ Sangkajjay ความเชื่อของฝั่งเอเชียได้แก่จีนและญี่ปุ่น มีความเชื่อว่าพระ Sangkajjay ที่มีลักษณะอ้วนท้วมกำลังหัวเราะ จะนำมาซึ่งความสุขเหมือนกับพระที่กำลังหัวเราะ ข้าวปลาอาหารจะอุดมสมบูรณ์ไม่อดอยาก รวมถึงเมตตามหานิยม ความมั่งคั่งเงินทองอีกด้วย 3. เท้ากระต่าย เป็นความเชื่อเก่าแก่ที่มีมายาวนานกว่า 600 ปี ก่อนคริสตศักราช ในหมู่ชาวเซลติกมีความเชื่อว่าเท้ากระต่ายจะนำมาซึ่งความโชคดี และทำให้ผู้ครอบครองเป็นที่รักของทุกคน 4. ฟันจระเข้ ความเชื่อจากฝั่งทางแอฟริกา วัฒนธรรมของชาวแอฟริกันเชื่อว่า ฟันของจระเข้จะนำมาซึ่งความโชคดีให้กับผู้ที่สวมใส่ รวมถึงป้องกันภัยอันตรายและอุบัติเหตุอีกด้วย 5. ดวงตาปีศาจ ความเชื่อของชาวทะเลทรายแถบตะวันออกกลาง ที่เชื่อว่าเครื่องรางที่มีลักษณะคล้ายดวงตาแบบนี้ จะสามารถคุ้มครองเจ้าของให้รอดพ้นจากความชั่วร้ายของปีศาจ รวมถึงป้องกันภัยอันตรายอีกด้วย ถูกใจกดไลค์ โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณ